สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Happy Life by Rainbow อีกแล้วนะคะ Hello everyone, welcome back to my channel Happy Life by Rainbow. Today I wish you have a wonderful day. I have like some food again today. It's like a seafood อะไรนะ papaya salad from Thailand, and I mix with like some noodle and อะไรนะ this meatball is the cook from pork. สวัสดีค่ะ มากินส้มตำ and fresh vegetable. Like many time I would like to eat fresh vegetable. It's so hungry today. I busy all day. I just finished work and then I have some food today. This just like the lunch time. ตำแตงหมูยอซั่วขนมจีนจ้ะ ผัก มีบักเขือม่วง กะ ลุงมีสตอเลยจ้ะ อันนี้เป็นสตอ มิโซอร่อย เบิ่งหนังเรื่องยังกับเพิ่งพางเทียน กำลังจิกกันเลย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ลุงทานซั่วไอเนี้ย ซั่วตำแตง ใส่มือละจำยังแสบ ซั่วขนมเส้น หิวข้าวหลายจ้ะ เลิกงานก็หิวข้าวโอ้ย เข้ากันเข้ากัน สตอ มะเขือเปราะ ขนมจีนตำแตง มะเขือเปราะกรอบมากเลย ผู้สาวฉีกปลาแดกนะจ๊ะ มีตอนปลาแดกแล้วนี่ ลุงเอาตอนปลาแดกสดๆใส่น้ำ ฉีกปลาแดกพร้อม ไผถามว่า ผู้สาวคืองามแท้วะติ กินหยังฉีกปลาแดกจ้า พี่น้องเอ้ย ตำบักแตงกะแซ่บ ผู้สาวกะขากัน เบิ่งหนัง นางเอกกำลังเอาคืนโตโกง ตบกันย้อนย้านผู้ชายพี่น้อง หมูยอ ส.ขอนแก่น แซ่บแฮง ผักกาดลุงเอาแต่อันมันอ่อนๆ ตำซั่วหมากแตง หมูยอ ส.ขอนแก่นแบบหอมมากอะ I cook like a very spicy and sour and อะไรนะ and little bit sweet. It's too spicy but so delicious. ผักชีลาวอร่อยมาก หอม ผักชีลาวมันเข้ากับป่นเนาะ ต้องกินกับป่นนะจ๊ะ มันยังแซ่บ นางเอกเก่งๆ เรื่องเพิงพางเคียงนางเอกตบเข้าไปทั่วเลย ขนมจีน อันนี้ซั่วบักแตงนะจ๊ะ ลุงก็เอาขนมจีนใส่หลายๆ สะตอ แซ่บมาก <sighs> So spicy but it's so fresh.
This is eggplant. อันนี้ฉีกต่อนปลาแดกนะจ๊ะ ฉีกต่อนปลาแดก It's very fresh vegetable. อ้วนนะจ้ะ โอ้ย โควิดอยู่แต่เฮียน กินแล้วก็นอนเฮ็ดงานนิดๆหน่อยๆ มันเงียบบ่ค่อยมีลูกค้า บ่ได้ออกกำลังกายหลาย ช่วงนี้ขี้คร้านออกกำลังกาย ความอ้วนกำลังมาเยือน แต่ว่ามีความสุขกับการกินคือเก่าจ้ะ ต่อนปลาแดกนัวนัว ด้วยความหิวข้าวจ้ะ กินกินกินมันกินแล้วบัดทีนี้มันจุก ก็ถามว่าแซ่บบ่ก็แซ่บ แต่ว่าอิ่มแล้วจ้ะ อิ่มแล้วทีนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามกดให้กำลังใจกันนะคะ Thank you very much for watching my channel Happy Life by Rainbow. See you with my next video. Today I have to go and bye bye. พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ามื้อนี้ลุงอะหิวข้าวหลายก็ฟ้าวกินสัตว์เอาสัตว์เอาโอ้ยพี่น้องแซ่บแซ่บเหลือให้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาคอมเมนต์มาพูดจามาพูดคุยโอ้มีความสุขหลายเป็นเพื่อนกันขอบคุณค่ะบ๊ายบาย